โอเค ปึ๊บ เลือก key stream เป็น key light อัตราบิตทุกอย่างปกติ
ฮ่า
เล็กได้เห็น stream ช่องเราเด้งยัง
ไม่ได้ดู
ดูนะ ไหนอะ เอ๊ะไหนรูปภาพวะไปหนึ่งนะรูปภาพไปไหนวะเพื่อน รูปภาพหายไปไหนอะ
เกียน
เล็กรูปภาพหาย เย่รูปภาพหาย ไม่ใช่ local file เฮ้ย เล็กรูปภาพหายไปไหนวะ interaction คืออะไรอะ เดือดดุดเหรอ หรือว่ามันไม่รองรับการ stream ของเราวะแย่จัง อะไรอะทำไมรูปหายอะไม่มันเลย
Alright, fuck you nigga.
ไอแมวเรา stream อยู่นะเว้ยแป๊บนึง
โอ้ชิบหาย sorry bro.
ยังไง ไอแมวไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ยไม่ต้องจิบไม่ต้อง sorry ตอนนี้เราติดปัญหา ตรงที่ว่าเราเพิ่มเดี๋ยวเราเพิ่มแมวเข้าไปด้วยแป๊บนึงนะ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย ทำไมมันล่องหนวะ ไม่ใช่แล้วบั๊กอะไรอ่ะทำไมมันล่องหนวะแป๊บนึงเอาลองไอแมวดิ ลองเอาแมวดิ ผมไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับโมมันล่องหนได้ไง
เพราะมันคือลูกเล่น
เฮ้ยมันล่องหนหรือมันต้องใช้หน้าจอวะ ไม่ เอ้ยอะไรอ่ะ